สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ไปจะนี้แต่แค่สมองเลยเหงาเหงาเหงา
เจ้าจะหนีแล้ว
เรานั่งมุมไหนไปนั่งมุม
กี่หมื่นแล้วก็ไปแหละ
แต่ก็ดื้อผิดก็เหงาเหงามันเดือง
อ้าวเป็นหยัง
แล้วกล้องเมื่อยก็เมื่อยอยู่
ส่วนไหนมัน
คอยว่าคนอยู่ร้านเนี่ย มันก็เมื่อย
สวัสดีค่ะ
เพื่อนมาสายเนี่ยหักเงินเดือน
หนาวอ่ะตอนนี้หนาว
เมื่อกี้มี
เพิ่งจะเริ่มชัดแล้วอ๋อเมื่อกี้ไม่ชัด
ใจดีมากค่ะ
คุณธัญพรสวัสดีค่ะพี่วิจิสวัสดีจ้าสาวรอมพี่วิทย์ขอบคุณนะน้องน้องสวัสดีค่ะ พี่แยงชัดนะคุณแตงคุณนิติพลสวัสดีแอดลอมสวัสดีนะไม่ได้เรื่องของว่าเสียง
อีกสองคู่ครับ
โอนร่วมบุญด้วยเรียบร้อยแล้ว
ผสมอีกถุงไหมครับ
เลขที่บัญชีแอดลอมปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ FC
เดี๋ยวจะไม่กลับอีกแล้วคะได้กลับวันที่
จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันนะ
แต่เมื่อกี้บอกจะไม่กลับแล้วนะฮะ
ที่โกยังไหวเนาะยังจะเอาอีกหนึ่งดวง
มา
ไหวเดี๋ยวผมนั่งอยู่เฉย
ไปเมนที่ช่องบ่าวมืดแล้วค่ะ
ตอนนี้ชัดหรือยังคะ
บอกกลับก็เงินผูกแขนขึ้นเขาเจ้า
สวัสดีค่ะเขาก็คงอยากจะให้เราสนใจแหละมันเป็นปมด้อย
คุณเพนจันทร์แอดลอมปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ
ปลอมแม้กระทั่งช่องตัวเองมันก็ อย่าไปหาตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย ขนาดช่องตัวเองยังปลอมเลย ไม่กล้าที่จะใช้ ตัวตนของตัวเองมาทำเป็น
เขาก็ยังเขาลงเขาก็
ยังแอบใช้ตัวตนคนอื่นเอาไปทำช่อง ก็แสดงว่า คนคนนี้เนี่ย คนที่ไม่ใช่คน อ่ะเพราะว่าอะไรขนาดตัวตนตัวเองเนี่ยยังไม่กล้ายอมรับเลยทุกคน ยังไปแอบแฝงเอาตัวตนคนอื่นไปทำอีก คนประเภทนี้เนี่ย นั่นแหละ จะมีอะไรได้ นอกจากเป็นเขาเรียกว่าอะไร มี โรคจิตกับคนไม่ค่อยปกติ ตัวตนตัวเองยังไม่กล้าแสดงออก
ไวมาก
ไม่ใช่ว่าคนขี้อายนะ คนที่เอา ปลอมช่องคนอื่นไปทำแล้วไปเม้นว่าคนนู้นคนนี้ช่อง มันเป็นปมด้อย ไม่ใช่อาย ถ้าอายเขาจะไม่กล้าทำแบบนี้ แต่นี่คือ เรียกว่าอะไร เป็นความ ด้านส่วนตัว
อีกคู่นึงบอก
ที่ขาดทางเขา
โป๊ะใส่โป๊ะใส่
ขนาดช่องป้าดูขนาดที่ป้ายังใช้ช่องจริงเลยป้าแต่ชาแนล
ใส่โป๊ะใส่เลย
เขาไม่รู้มีปัญหาอะไรที่มากกว่าเราหรือเปล่าเขาไม่กล้าใช้
โดนเดี๋ยวก็โดน
อะไรเนาะเพิ่งมา
นะครับลง
ไม่มีอะไรค่ะก็แค่
ชื่อบัญชี
พูดถึงคนที่ไม่กล้า
นี่นะคะผ้าป่านะคะ ผ้าป่าสามัคคีนะคะ มี FC ท่านใดเนาะอยากร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะคุณภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษคุณ ลูกข้าวเหนียวนะคะ คุณเล็กอรุณ
ด่าเราเยอะนะจริงๆ
คุณวิลาวันคุณซ่อมเบิงนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาซ่อมเบิงนะคะ
พออีกอย่างหนึ่งถ้าไปเจอคนที่
<laughs>
ช่องปลอมใช้ชื่อลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ถ้าคนฉลาดเขาจะมองออก ถ้าคนฉลาดที่เขาเป็นเจ้าของช่องเขามองว่า ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่โดนปิดไปแล้วใช่ไหม ไม่มีทางไปเม้นช่องใครได้หรอกคิดง่ายๆเลย และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ ไปสนใจหรอกเพราะว่า ไม่ได้ด่าใครเราไปพูดอะไรให้ใครแต่เราก็ไม่ได้ไปเม้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็คงมาจากเรา ก็ตามได้กันอยู่ เป็นการเข้าไปโรงเรียนแล้วจ้าขอบคุณค่ะคุณแทน ผู้ปกครองครูอาจารย์แล้วก็เด็กนักเรียนด้วยนะคะ หญิงคนชันข่าวสวัสดีจ้า
ทองไว้ตรงนี้แล้ว นี่นี่
ทักทายทักทายสบายดีไหมหายป่วยหายหรือยัง
นี่นี่ทองไว้ตรงนี้
ว่าต้องแจ้งความไหมคะช่องครูบาพงศธร อันนี้ไม่ยากค่ะทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไรมีช่องทางทาง YouTube อยู่
มาดูนะคะ นี่ ในที่สุดก็ปูนก็หมดพอดีละอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ มาดูทางนี้นะคะ แม่ครัวก็ สับแตงป๊อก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  สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝาก ชมคลิปย้อนหลังเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ติดตามสักนิดชมคลิปย้อนหลังสักหน่อย นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
อะไรนะคั่วไก่ย่างเหรอ
คั่วไก่ย่างนะคะ แล้วก็ตำแตงนะคะ
แม่ดาดูหรือยังคั่วไก่ย่าง
คั่วไก่ย่าง
ฮะยังไม่ได้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวดูป่ะ ว่ายังไงคั่วไก่ย่างอุ้ยลูกข่อยซะมาแอวแท้ฮะ
หิวบ่
ว่าแอวให้กินแล้วเขาอยากแอวอยากเมื่อ โอ้โห น่ากินจังเลย เขาเอิ้นว่าคั่วเค็มบ่นี่นะ ฮะ ดูหอมท่าทางน่ากินมากเลย กับข้าวมื้อเย็นนะคะ แล้วก็ตำ แตงนะคะคั่วไก่นะคะ น่ารับประทานมากเลยนะคะ นู่นนะคะทำงาน
เฮ้ยใครว่าน่ารับประทาน
จะเสร็จแล้วนะคะ
ปาก ปากรับประทาน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ